คำเตือนคลิปนี้มีศัพท์เทคนิคเยอะมาก ถ้าฟังไม่ทันก็กด slow นะคะ หูฟังอันเล็กทำไมราคาต่างกันเยอะ ช่วยให้ฟังเพลงเพราะขึ้นจริงเหรอ เป็นคำถามที่เพื่อนๆ หลายคนน่าจะเคยสงสัยกันอยู่ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้เล่นหูฟังเป็นประจำ เฮ้ย เราจะต้องซื้อหูฟังแพงๆ ไปขนาดนั้น มันจะช่วยให้หูของเราเนี่ยเทพขึ้นฟังเพลงได้เพราะขึ้นจริงหรือเปล่า จนตอนนี้นะคะใหม่ก็บรรลุแล้วหลังจากที่ได้ลองหูฟังทั้งหมด สี่ segment ก็ต้องขอขอบคุณคนใจดีอย่าง สี่สองห้า ดีกรีที่ส่งมาให้ใหม่ลองด้วยนะคะ วันนี้เราก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ รุ่นนะ รุ่นแรกของเราเนี่ยก็คือ sony wf หนึ่งพัน X Mark สี่ ค่ะ รุ่นที่ สอง ของเรานะคะก็คือ jabra elite 7 pro ค่ะ รุ่นที่ สาม เนี่ยก็คือ edifier neobuds pro และรุ่นที่ สี่ ของเราก็คือ soundpeats air สาม ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรีวิวเต็มๆเนี่ยเจอกันได้ที่ช่องลดารีวิวนะคะ แต่ว่าวันนี้คลิปนี้ใหม่ขอมาตอบคำถามก่อนว่า True Wireless ยิ่งแพงเสียงยิ่งดีขึ้นจริงหรือเปล่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าหูฟังจะฟังเพลงได้เพราะขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง เดี๋ยวใหม่สรุปแบบไวๆให้ฟังค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ Bluetooth ค่ะ อย่างที่เรารู้กันนะว่าจุดเด่นของ True Wireless เนี่ยก็คือการที่เราสามารถฟังเพลงแบบไม่ต้องมีสาย Bluetooth เนี่ยก็เลยกลายมาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเวอร์ชัน Bluetooth ที่สูงขึ้นก็จะทำให้เราส่งสัญญาณได้เร็ว แล้วก็รับรายละเอียดได้เยอะกว่า ก็จะทำให้เพลงที่เราฟังเสียงที่เราได้ยินเนี่ยมีความ smooth มีความลื่นไหลมากกว่า เดี๋ยวนี้นะคะควรที่จะรองรับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ เป็นอย่างน้อยนะ โดยขอบเขตสัญญาณของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย เมตร อารมณ์แบบว่าเราเดินในบ้านเดี่ยวของเราได้โดยที่ยังได้ยินเสียงเพลงอยู่ค่ะ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ก็จะอยู่ได้นานขึ้นกินแบตเตอรี่น้อยลงกว่าบลูทูธรุ่นเก่าๆค่ะ เรื่องที่ สอง ค่ะก็คือเรื่องของ driver ที่ใช้งาน เพราะว่าการออกแบบ driver ที่ดีก็จะทำให้เราได้ยินเสียงที่ดีกว่าค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าการที่เราใส่ driver มาหลาย ๆ ตัวเนี่ยจะทำให้เสียงมันออกมาดีกว่าการใส่ driver มาแค่ตัวเดียวเสมอไปนะ เพราะว่าเขาก็ต้องขึ้นอยู่กับโครงสร้างการจัดวางแล้วก็การจูนเสียงของแต่ละแบรนด์ด้วย ขึ้นชื่อว่า driver หลายตัวก็จะทำให้การจูนเสียงมันเป็นอะไรที่ยากกว่า แต่ถ้าจูนออกมาได้ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เสียงเราเพราะแล้วก็มีมิติมากขึ้น อย่างเช่นใส่ driver มา สาม ตัว ตัวแรกดูแลเสียงสูง ตัวที่ สอง ดูแลเสียงกลาง ตัวที่ สาม ดูแลเสียงต่ำ สามารถแยกเสียง track กับเสียงดนตรีได้ดีกว่าค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าจูนไม่ดีเนี่ยก็อาจจะทำให้เสียงไม่ smooth เสียงมีความกระตุกกระตักก็อาจจะสู้การใส่ driver ตัวดีๆ ตัวเดียวมาไม่ได้ค่ะ โดย driver หลักๆ ที่เราจะเจอกันในหูฟัง True Wireless นะคะ ก็จะมีอยู่ สอง แบบด้วยกัน อันแรกเนี่ยก็คือ Dynamic Driver จะเป็น driver ที่นิยมมากที่สุดแล้วแหละ โดยเขาจะปรุงแต่งมาให้เสร็จสรรพเลย โดยเสียงของเขาเนี่ยก็จะมีความเป็นธรรมชาติ เสียงร้องก็จะชัดเจน เสียงเบสก็จะ Impact ค่ะ แบบที่สองเนี่ยก็คือ บี เอ ค่ะ เขาจะนิยมใส่ในหูฟังแบบมอนิเตอร์ เพราะว่าเขาจะให้เสียงที่จริง เสียงที่ตรงมากกว่า เสียงสูงเนี่ยก็จะใสกว่า แล้วก็คมชัดมากกว่าค่ะ เรื่องที่ สาม นะคะก็คือ Audio Codec ค่ะ แล้ว Codec คืออะไร Codec เนี่ยก็คือซอฟต์แวร์ที่เขาจะบีบอัด แล้วก็ส่งสัญญาณมาที่หูฟังของเราผ่านสัญญาณไร้สายหรือว่าบลูทูธนั่นแหละ โดยแต่ละ codec นะคะเขาก็จะแตกต่างกันทั้งวิธีการส่งอุปกรณ์ที่รองรับ แล้วก็สัญญาณ bitrate ที่ไม่เท่ากันค่ะ สัญญาณ bitrate เนี่ยก็คือปริมาณข้อมูลที่สามารถส่งได้ต่อหนึ่งวินาที ถ้า bitrate สูงๆ ก็จะทำให้ส่งข้อมูลได้เยอะ เสียงที่เราได้ยินเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นค่ะ codec นะคะก็เลยกลายเป็นสิ่งที่สำคัญ มากๆเลยต่อคุณภาพเสียงที่จะเป็นตัวกำหนดว่าเสียงที่เราได้ยินผ่านหูฟัง True Wireless เนี่ยจะเทียบเท่ากับเสียงที่ได้ยินผ่านแผ่น ซี ดี หรือเปล่า ตอนนี้ในตลาดของเรานะคะ ก็มี codec อยู่หลายรูปแบบเลย แต่ว่าวันนี้ใหม่ขอยกมา หก แบบที่ใช้กันหลักๆ ค่ะ อันแรกนะคะก็คือ เอส บี ซี อันนี้เนี่ยเป็น codec มาตรฐานที่หูฟังแทบจะทุกรุ่นจะต้องยอมรับนะคะ เสียงของเขาเนี่ยก็จะกลางๆทั่วไปไม่ได้หวือหวาอะไรมาก อันที่สองนะคะก็คือ aptX อันนี้เนี่ยจะเห็นได้ในมือถือ Android เพราะว่าเขาพัฒนาโดย Qualcomm ค่ะ โดยเสียงที่ได้ยินของเขาเนี่ยก็จะเทียบเท่า ซี ดี Audio นั่นเองค่ะ อันที่ สาม ก็คือ aptX เอช ดี อันนี้เนี่ยก็คือขั้นกว่าของ aptX เมื่อกี้นะคะ คุณภาพเสียงเทียบเท่าแบบ High Res เลย เท่ากับเสียงที่เราฟังผ่านหูฟังที่มีสายค่ะ C LDAC อันนี้นะคะเป็น codec ที่ Sony พัฒนาขึ้น แต่ว่าล่าสุด Google ก็ได้ซื้อไปแล้วค่ะทำให้ Android รุ่นหลังๆเนี่ยก็แทบจะรองรับหมดแล้วนะ โดย bitrate ของเขานะคะ ก็จะใกล้เคียงกับไฟล์ FLAC ที่อยู่ในสกุล lossless นั่นเองค่ะทำให้เสียงที่เราได้ยินเนี่ยเขาว่ากันว่ามีความคล้ายคลึงเหมือนเราไปนั่งฟังในห้องอัดเลยค่ะ อันที่ ห้า นะคะก็คือ เอ เอ ซี ใครที่เป็นสาวก iOS น่าจะต้องคุ้นเคยและรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะว่า Apple เนี่ยเขาชอบยืนหนึ่งไม่แบ่งใครค่ะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีประเด็นใช่ไหมว่าเราอยากจะซื้อหูฟัง True Wireless ข้างนอกมาใช้ แต่สรุปแล้วฟังเพลงออกมา iOS เขาก็ปล่อยมาแค่ เอ เอ ซี เราก็ไม่ได้ยินเสียงเทพๆแต่อย่างใดใช่ไหมคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทาง Apple เขาก็ออก codec อันใหม่มาแล้วก็คือ เอ แอล เอ ซี จะสามารถรองรับแล้วก็ฟังเพลงได้ถึงระดับ lossless เลย ใครที่ซื้อหูฟังข้างนอกมาก็สามารถฟังเพลงเพราะๆผ่านสตรีมมิ่งของ Apple ได้แล้วค่ะ เขายังไม่ได้ปล่อย AirPods ที่รองรับ เอ แอล เอ ซี นะแบบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ เพราะเขาปล่อย lossless มาตั้งแต่กลางปีที่แล้ว แล้วเขาก็เพิ่งปล่อย AirPods สาม เมื่อปลายปี ก็แอบงงเขาเหมือนกันนะคะว่ารออะไรอยู่ แต่อันนี้แค่บ่นเฉยๆค่ะ และเรื่องที่ สี่ ของเรานะคะก็คือเทคโนโลยีแล้วก็ฟังก์ชันเสริมค่ะ ยิ่งหูฟังที่มีราคาแพงขึ้นก็มีโอกาสที่เขาจะใส่เทคโนโลยีต่างๆ ที่จะช่วยเพิ่ม feeling ในการฟังเพลงของเราเพิ่มมากขึ้น เทคโนโลยีที่เขาใส่มาเนี่ยก็อาจจะเป็นทั้งการตัดเสียงรบกวน การรองรับ Dolby Atmos การรองรับ ทรี ดี Sound แล้วก็แอป Sound Control ที่เราจะสามารถปรับแต่ง อี คิว เพิ่มเติมได้ค่ะ ซึ่งสี่ส่วนหลักๆที่ใหม่พูดมานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับราคาของหูฟังนั่นแหละ เพื่อนๆอาจจะเห็นหูฟังขนาดเล็กๆแบบนี้นะ แต่ก็มีหูฟังหลายรุ่นเลยที่เล็กๆแบบนี้แต่ใช้การระดมทุนในการวิจัยไปเกือบ สิบ ล้านเลยค่ะ โดยราคาหูฟังที่แพงเขาก็จะเอาไปลงทุนในส่วนนี้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าการที่เราเลือกหูฟังแพงที่สุดเพื่อที่จะทำให้เราฟังเพลงได้เพราะที่สุดนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่จริตการฟังเพลงของแต่ละคน ราคาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตัดสินทุกอย่างนะ และอย่างที่ใหม่ได้ลองมาทั้ง สี่ ตัวนี้นะคะ ก็พอจะเห็นความแตกต่างอยู่บ้าง เดี๋ยวจะมาสรุปไวๆให้ฟังละกัน มาเริ่มกันที่ตัวแรกของเรานะคะกับ Sony WF หนึ่งพัน X Mark สี่ เสียงเขาแน่นค่ะทุกคน detail เขาเยอะ เสียงร้องพุ่งชัดเจน เสียงดนตรีก็หนักแน่น เสียงเบสก็แบบได้ยินเป็นตุ้มตุ้มตุ้มเลยนะคะ เพราะว่าเขาใช้เป็น Dynamic Driver ด้วย และที่ใหม่ชอบก็คือเขาสามารถรองรับ แอล ดี เอ ซี ที่จะให้คุณภาพเสียงเทียบเท่ากับ High Res เลย แถมเขายังใส่เทคโนโลยีของ Sony มาด้วยนะคะ ที่ชื่อว่า ดี ซี Extreme ที่จะช่วยชดเชยคุณภาพเสียงที่ถูกบีบอัดไปทำให้เสียงที่เราได้ยินเนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เรื่อง noise cancelling เนี่ยหมายว่าเขาทำได้ดีเลยนะหลังจากใส่แล้วเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงคนรอบข้างเลย รุ่นที่ สอง ของเรานะคะก็คือ Jabra Elite เจ็ด Pro สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ให้มาเป็น Dynamic Driver เหมือนกันนะ แต่เสียงที่ฟังออกมาแล้วเนี่ยใหม่จะรู้สึกว่าเสียงเขามีความนุ่ม มีความละมุนมากกว่าค่ะ ฟังแล้วเสียงเหมือนจะแบบโอบล้อมรอบๆเราไว้นะคะ หมายว่าเขาเน้นไปที่detail ดนตรีนะคะ ไม่ค่อยเน้นเสียงร้องสักเท่าไหร่เหมาะกับเพื่อนๆที่อยากฟังเพลงยาวๆ ฟังเพลงไปเลยชั่วโมง สอง ชั่วโมงไม่ได้รู้สึกปวดหูหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าเสียงมันแน่นจนเกินไปนะคะ แต่ว่าของ Jabra เนี่ยเขาจะรองรับแค่ เอส บี ซี แล้วก็ เอ เอ ซี เท่านั้นค่ะ สามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างให้เราได้ค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือ edifier neobuds Pro สำหรับรุ่นนี้เนี่ยจากการลองฟังของใหม่แล้วรู้สึกว่าเขาให้เสียงที่ใสกว่าค่ะทุกคน เสียงมีความฟังได้สบายรู้สึกว่าเสียงเบสเขาก็ทุ้มนะ เสียงดนตรีก็หนักแน่น ตัวหูฟังรุ่นนี้นะคะ เขาให้มาเป็น Hybrid Driver ค่ะ ก็จะเป็นการผสมระหว่างตัว บี เอ กับตัว Dynamic Driver เข้าด้วยกันค่ะ และเขาก็รองรับนะคะ แอล ดี เอ ซี แล้วก็ แอล เอช ดี ซี ค่ะ ที่สามารถฟังคุณภาพได้แบบ High Res เลย ซึ่งตัวรุ่นนี้นะคะ สามารถตัดเสียงรบกวนได้คล้ายๆกันหมดเลยค่ะ และรุ่นสุดท้ายของเรานะคะก็คือ soundpeats air สาม สำหรับรุ่นนี้เนี่ยจากการฟังของใหม่นะ รู้สึกว่าเสียงเขาเนี่ยก็กลางๆค่ะทุกคนไม่ได้เด่นด้านใดด้านหนึ่ง แต่ว่าเสียงเบสก็ทำมาโอเค เสียงจะมีความนุ่มๆ ฟังได้สบายๆ เรื่อยๆ มากกว่าค่ะ โดยเขานะคะก็รองรับเป็น เอ พี ที เอ็กซ์ กับ เอ พี ที เอ็กซ์ Adaptive ที่จะช่วยปรับตอนเราเล่นเกมแล้วก็ดูหนัง แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่มี เอ เอ็น ซี มาให้ค่ะ แต่เอาเข้าจริงค่ะทุกคนการที่เราจะฟังเพลงให้เพราะสักเพลงเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ตัวอุปกรณ์ของเรานะ เขาก็ยังขึ้นอยู่กับต้นทางนั่นก็คือไฟล์เพลงแล้วก็สตรีมมิ่งที่ทุกคนใช้งานด้วยค่ะ อันแรกนะคะก็คือสกุลไฟล์หรือว่าไฟล์เพลงค่ะ เพราะถึงแม้ว่าเราจะใช้หูฟังดีแค่ไหน แต่ว่าถ้าไฟล์เราคุณภาพต่ำก็ฟังเพลงไม่เพราะค่ะ โดยสกุลไฟล์หรือว่าไฟล์เพลงเนี่ยก็จะแบ่งเป็น สาม อย่างหลักๆ นะ อันแรกค่ะก็คือ uncompressed จะเป็นไฟล์ที่ไม่ถูกตัดทอน เหมือนต้นฉบับเป๊ะๆทำให้เสียงเนี่ยคุณภาพชัดแจ๋วเลยค่ะ ก็จะเป็นพวกสกุลไฟล์แบบ WAV แล้วก็สกุลไฟล์แบบ เอ ไอ เอฟ เอฟ ค่ะ อันที่สองนะคะก็คือ lossless เพื่อนๆน่าจะได้ยินกันคุ้นเคยแล้วแหละ ก็คือตัวไฟล์ของเขาเนี่ยจะมีขนาดเล็กลง แต่ว่าเขาจะไม่ได้ถูกตัดทอนรายละเอียดค่ะทำให้คุณภาพของเขาเนี่ยใกล้ๆกับต้นฉบับเลย ก็จะเป็นพวกไฟล์ แฟก แล้วก็ไฟล์ เอ็ม โฟร์ เอ ค่ะ และอย่างที่ สาม ค่ะก็คือ lossy อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการบีบอัดไฟล์ให้เล็กลงนะคะทำให้เขาตัดทอนรายละเอียดบางอย่างออกไป คุณภาพของเขาก็จะไม่ครบค่ะ สกุลไฟล์ของเขานะคะก็จะเป็นพวก เอ็ม พี สาม เอ เอ ซี แล้วก็ ออก ค่ะ และเรื่องที่ สอง นะคะก็เป็นเรื่องของ Music Streaming ค่ะ เฮ้ยฟังเพลงเดียวกันแต่ว่าฟังผ่านคนละ Streaming เนี่ยทำไมคุณภาพเสียงมันไม่เท่ากันใช่ไหมคะ เพราะว่าแต่ละ Streaming ก็มีการถอดรหัสไฟล์ที่แตกต่างกัน โดยวันนี้ใหม่ก็จะขอเรียงให้แบบเข้าใจง่ายๆนะคะ แอปแรกของเราก็คือ YouTube Music ค่ะ codec ที่รองรับก็คือ เอ เอ ซี แล้วก็ เอส บี ซี ซึ่ง สอง อันนี้เนี่ยรองรับในทุกสตรีมมิ่งเลยนะ โดยระดับความละเอียดไฟล์ของเขานะคะ ก็จะสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิโลบิตค่ะ แอปต่อไปนะคะก็คือ Spotify ค่ะ codec ที่รองรับก็คืออันเดียวกันเลยนะ แต่ว่าระดับความละเอียดไฟล์ของเขาเนี่ยจะดันสูงสุดไปอยู่ที่ สามร้อย ร้อยยี่สิบ กิโลบิตค่ะ แอปที่ สาม ของเราก็คือ Apple Music แอปนี้เนี่ยจะเพิ่ม codec แบบ เอ แอล เอ ซี มาให้เราแล้วนะคะ แล้วก็ระดับความละเอียดไฟล์จากก่อนหน้านี้เนี่ยที่สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิโลบิต ตอนนี้เขาปรับให้เป็น lossless แล้วค่ะ แอปที่ สี่ ของเราค่ะ JOOX จะมี codec ที่รองรับเพิ่มขึ้นมาก็คือ เอ พี ที เอ็กซ์ แล้วก็ เอ พี ที เอ็กซ์ เอส ดี ส่วน เอส บี ซี แล้วก็ เอ เอ ซี ก็ยังรองรับอยู่ค่ะ ระดับความละเอียดไฟล์ของเขานะคะ ก็จะอยู่สูงสุดที่ Hi-Fi Lossless ค่ะ และแอปสุดท้ายนะคะก็คือ Tidal อันนี้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเคยฟังนะ แต่ว่าเขาขึ้นชื่อว่าเป็นแอปที่ฟังเพลงได้เพราะที่สุดได้ระดับความละเอียดที่ลึกที่สุดนะคะ โดย codec ที่รองรับของเขาก็คือเยอะมากค่ะ หมายจะขอขึ้นเป็นเท็กซ์ไว้ให้ละกันนะคะ และระดับความละเอียดไฟล์ของเขานะคะ ก็รองรับถึงไฟล์ Master แล้วก็ไฟล์ Hi-Fi Lossless เลยค่ะ ตัวใหม่เองเนี่ยก็ลองทดสอบการฟังผ่านสตรีมมิ่งนี้ค่ะ และในอนาคตนะคะทาง Spotify เขาก็บอกว่าเขาจะทำ Spotify Hi-Fi มาเหมือนกันนะ ที่จะสามารถฟังเพลงได้คุณภาพ lossless เลย ใหม่ก็รออยู่เหมือนกันค่ะว่าเมื่อไหร่เขาจะมาเราจำเป็นที่จะต้องซื้อหูฟังเพลงแพงๆจริงหรือเปล่า ใหม่คิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยู่ที่งบประมาณแล้วก็ความชอบของเพื่อนๆแต่ละคนค่ะ แต่ถ้าใครที่อยากจะเข้าถึงเทคโนโลยีที่มากกว่า มีโอกาสได้ใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องมองหา True Wireless ที่มีราคาสูงขึ้นค่ะ และสุดท้ายเพื่อนๆก็อย่าลืมดูไฟล์เพลงแล้วก็สตรีมมิ่งที่เพื่อนๆใช้งานด้วยนะคะ ว่าเขาปล่อยไฟล์คุณภาพมาแค่ไหน ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆซื้อหูฟังแพงๆไปแต่สตรีมมิ่งไม่รองรับอันนี้ก็น่าเสียดายแย่นะคะ ส่วนใครที่สนใจหูฟังทั้งหมดที่ใหม่พูดมาในวันนี้นะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ สี่สองห้า ดีกีก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ที่ส่งมาให้ใหม่ได้ลองใช้งานลองรีวิวกันดู เพราะว่าในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยยังมีหูฟังอีกหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อเลย แถมเดี๋ยวนี้นะคะ ไม่ต้องเป็นหูฟังราคาสูงๆเนี่ยก็มีหลากหลายอันที่ราคาเข้าถึงได้แล้วก็คุณภาพเสียงดี ยังไงก็แนะนำให้ทุกคนไปลองดูข้อมูล ไปลองดูโปรโมชั่นต่างๆในเว็บไซต์ได้นะ เดี๋ยวใหม่จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์จะได้รู้ว่าสรุปแล้วสุดท้ายเนี่ยเราเหมาะกับหูฟังชนิดไหนหูฟังรุ่นไหนที่ถูกจริตการฟังเพลงของเรามากที่สุดค่ะสำหรับวันนี้ใหม่ไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ บ๊ายบาย ผู้รู้เรื่อง